สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สรุปประเด็นแถลงข่าวกกร.ประจำเดือนมิถุนายน หกแปด วันพุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายผยง ศรีวณิช ประธานกรรมการสมาคมธนาคารไทย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน กกร.โดยมีนายเกรียงไกร เธียรนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท และนายภูมินทร์ หรินสุต รองประธานกรรมการหอการค้าไทย ร่วมในการแถลงข่าว เศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มชะลอตัวลง และมีความไม่แน่นอนสูงขึ้น หลังมาตรการภาษีของรัฐบาลสหรัฐอยู่ระหว่างการพิจารณาทางกฎหมาย นอกจากนี้ล่าสุด รัฐบาลสหรัฐได้เพิ่มภาษี sectoral tariff เหล็กและอลูมิเนียมจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม ความคืบหน้าของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน สหราชอาณาจักร และสหภาพยุโรป มีส่วนช่วยลดความตึงเครียดของสงครามการค้าในระดับหนึ่ง แรงส่งของเศรษฐกิจไทยแผ่วลง ตัวเลขเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายตัวที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย แต่ส่วนหนึ่งเป็นผลจากปัจจัยชั่วคราวตามการลงทุนภาครัฐ ซึ่งเทียบกับฐานต่ำในปีก่อน หากไม่นับปัจจัยดังกล่าว เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย เท่านั้น โดยการบริโภคภาคเอกชนชะลอลง ขณะที่การลงทุนภาคเอกชนหดตัวต่อเนื่อง และจำนวนนักท่องเที่ยวจีนลดลง ด้านการส่งออกสินค้า แม้จะขยายตัวสูงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย แต่กลับไม่ได้ส่งผลบวกต่อภาคการผลิต ซึ่งขยายตัวเพียง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย โดยส่วนใหญ่เป็นการส่งออกโดยใช้สินค้าคงคลัง และผู้ประกอบการไม่ได้ผลิตเพื่อทดแทนสินค้าคงคลังที่ลดลง เศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าที่ประเมินไว้ โดยคาดว่าจะเติบโตได้ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามการส่งออกสินค้าและการลงทุนภาคเอกชนที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงในครึ่งปีหลัง ทั้งนี้ การที่เศรษฐกิจจะเติบโตได้ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ จำเป็นต้องมีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มุ่งเป้า และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงเร่งรัดการใช้จ่ายภาครัฐให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาท นอกจากนี้ยังต้องเร่งขยายตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกล Long Haul ซึ่งตั้งแต่ต้นปีขยายตัวราว สิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อทดแทนนักท่องเที่ยวจากจีนที่ลดลง และสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งนี้แม้คาดว่าในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจะขยายตัวใกล้เคียง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย แต่ครึ่งหลังมีแนวโน้มที่จะขยายตัวไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย โดยขึ้นอยู่กับผลการเจรจาภาษีระหว่างสหรัฐและไทย เทียบกับประเทศคู่แข่ง ตลอดจนแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของสินค้านำเข้าจากจีน ซึ่งอาจส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อธุรกิจและการจ้างงาน ดังนั้น มาตรการภาครัฐที่ปัจจุบันเป็นมาตรการระยะสั้น จึงควรมองต่อเนื่อง ทั้งมาตรการระยะกลางและระยะยาว เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างต่อเนื่อง อีกทั้งควรมีความยืดหยุ่น และสอดรับกับสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนสูง โดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการส่งออก ตลอดจนป้องกันการไหลบ่าของสินค้านำเข้า ผ่านการควบคุมมาตรฐาน และตรวจสอบสินค้าผ่านด่านอย่างเข้มงวด รวมถึงป้องกันการสวมสิทธิ์เพื่อส่งออก ที่ประชุม กกร มีความกังวลประเด็นการสวมสิทธิ์การส่งออก และการ re-export โดยใช้ local content ต่ำ ซึ่งไม่ได้ส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจ แม้ว่าการส่งออกจะขยายตัวได้สูง แต่ก็มีการนำเข้าที่สูง ขณะที่ภาคการผลิต การบริโภค ในประเทศ และการลงทุนภาคเอกชนที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม นอกจากนี้ ประเทศไทยยังขาดการเชื่อมโยงด้านการนำเข้ากับส่งออก ที่ทำให้เข้าใจภาพเศรษฐกิจในเชิงลึก เพื่อให้สามารถติดตามและแก้ปัญหา re-export ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น
สำคัญปัจจัยสำคัญดังที่เรียนไว้ตอนต้น ในขณะที่ภาคการส่งออกมองว่า จากติดลบ ศูนย์จุดห้า ถึงเติบโตได้ ศูนย์จุดสาม ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ตามการเร่งการส่งออก แต่ก็ไม่
ทำหลังเซ็นก่อนนะครับ แล้วก็ไม่โกงนะเอกชนทำไม่มีโกงไม่ได้มีโกงก๊อกเดียว
ดอลลาร์สหรัฐที่แข็งขึ้น เราควรจะต้องพิจารณาจากปัจจัยว่าเราจะฉกฉวย
ไอ้ไอ้เรื่องที่โครงการรถไฟเนี่ยรางคู่เนี่ย คงต้องไปดูเรื่อง
เดิมที่ที่ เก็บอยู่นะครับอย่างเมื่อเช้ายังมีข่าวว่าภาษีสำหรับสินค้าสตีลอลูมิเนียมก็ขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน